พี่สินบอกว่าเขาไม่ได้รักปราง แต่สิ่งที่ผมเห็น พี่สินดูแลปรางอย่างดีมาตลอด ถึงผมจะรักพี่สินมาก แต่การคบกันแบบนี้ ผมไม่มีความสุขเลย ผมควรออกจากความสัมพันธ์นี้ หรืออยู่ต่อ เพื่อความรักของผมดีครับ ที่ผมอยากออกจากความสัมพันธ์นี้ ไม่ใช่เพราะอิจฉามะปรางนะครับพี่อ้อยพี่ชอต แต่ผมสงสารเขา ปรางเป็นคนนิสัยดีเขามีน้ำใจกับผมตลอด อย่างตอนผมไม่สบายไม่มีใครดูแล ก็มีแต่ปรางนี่แหละครับที่มาดูแลผม
นี่ ปางโทรถามเพื่อนที่เป็นหมอ เพื่อนบอกว่าถ้าพฤกษ์ไม่อยากไปโรงพยาบาลน่ะ ก็อยู่บ้านก็ได้ เช็ดตัวบ่อยๆ เดี๋ยวไข้ก็ลด เดี๋ยวปางเช็ดตัวให้นะ
จริงๆไม่เป็นไรก็ได้นะ เราอยู่คนเดียวได้ ปรางกลับไปก่อนก็ได้นะ
หืมถ้าปรางกลับแล้วพฤกษ์จะอยู่ยังไงคนเดียว นอนพักเถอะเดี๋ยวปรางเช็ดตัวให้ หืม ตัวร้อนมากเลยนะเนี่ย
ปรางอยู่เฝ้าผม ทั้งๆที่ร่างกายเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผมจริงๆครับ ขอบใจนะปราง ยิ่งผมเห็นปรางรักพี่สิน ผมยิ่งรู้สึกสงสาร เพราะพี่สินยังมีอีกโลก ที่ปรางไม่เคยรู้
พฤกษ์ กลับมาแล้วเหรอลูก
ยังไม่นอนอีกเหรอครับเนี่ย
หืม ก็ แม่รอพฤกษ์อ่ะ อืมอืมคือ แม่มีเรื่องอยากจะถามพฤกษ์หน่อยอะลูก
อ๋อ เรื่องอะไรเหรอครับ
เออ
บอกได้เลยครับ
เออ
เอ่อ
พฤกษ์ใครโทรมาเหรอลูก
พี่สินนะครับสงสัยจะเป็นเรื่องงาน ตกลงว่าจะถามอะไรผมนะครับ
เออ แม่ว่า พฤกษ์คุยกับเพื่อนไปก่อนดีกว่าเนอะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปนอนก่อนดีกว่า
เอาอย่างนั้นเหรอครับ งั้น ฝันดีนะครับ
จ้า ไปละ
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าหืม เมื่อตอนเย็นพี่ชวนไปซื้อของด้วยกันก็ไม่ไป โกรธอะไรพี่หรือเปล่า
เปล่าหรอกครับ พอดีผมกลัวว่ารถมันจะติดตอนผมกลับบ้านนะครับผมก็เลยไม่อยากไป แล้วรถมันก็ติดจริงๆด้วยนะครับนี่ผมเพิ่งถึงคอนโดเองอะ นี่พี่สินแอบมาคุยกับผมในห้องน้ำข้างล่างอีกแล้วเหรอครับ แล้วปรางล่ะครับ
ปรางเหรอ หลับไปแล้ว ตกลงพรุ่งนี้พฤกเอาเอกสารในแฟ้มสีน้ำตาลมาคุยกันที่บ้านพี่นะ ตอนบ่ายปรางไม่อยู่ เขามีนัดกับเพื่อนเขา
อ๋อ ครับ งั้นแค่นี้นะครับ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว